ภรรยาเอส กันตพงศ์โพสต์ภาพคู่สามี เอส กันตพงศ์ออกโรงพยาบาลแล้ว ล่าสุดภรรยาเอสโพสต์ภาพคู่สามี เรียกได้ว่ากำลังเป็นประเด็นที่หลายๆคนในโลกโซเชียลกำลังติดตามความเคลื่อนไหวกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวสำหรับเรื่องราวของพระเอกหนุ่มคนดังเอส กันตพงศ์หลังจากวูบหมดสติไป ล่าสุดคิตตี้ คริสติน่าภรรยาสาวของเอส กันตพงศ์พระเอกดังที่ล้มป่วยกระทันหันด้วยอาการวูบกลางงานอีเวนต์จนต้องเข้าโรงพยาบาลและเฝ้าดูอาการวันต่อวันทำเอาหลายคนเป็นห่วงกันมากมายเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมาคิตตี้ คริสติน่าได้ออกมาเผยภาพล่าสุดหลังจากที่ออกจากห้อง ICU ซึ่งเป็นภาพที่นอนอยู่บนเตียงโดยมีลูกสาวนั่งเฝ้าข้างๆระบุข้อความว่ามีความสุขที่ได้นั่งข้างป๊าป๊าในห้องใหม่ในที่สุดพวกเราก็สามารถแจ้งได้แล้วว่าเอสได้ย้ายออกจากห้อง ICU ไปห้องผู้ป่วยปกติหลังจากที่อาการของเขาคงที่แล้วอยากจะแจ้งให้ทราบว่าอาการของเอสในตอนนี้สามารถย้ายออกจากห้อง ICU มายังห้องพักปกติแล้วนะคะล่าสุดคิตตี้ คริสติน่าได้โพสต์ IG Story เป็นภาพคู่กับเอส กันตพงศ์เมื่อยังคงแข็งแรงอย่างไรก็ตามขอให้หนุ่มเอสหายป่วยกลับมาแข็งแรงโดยเร็วนะคะล่าสุดหลังจากสาวคิตตี้ออกมาเผยข่าวดีว่าเขาได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ทำเอาแฟนคลับและชาวเน็ตพากันดีใจตามอย่างมากมายโดยมาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับหนุ่มเอสรัวๆอาทิดีใจมากนะขอให้กลับมาหาครอบครัวไวๆดีใจตามภรรยาใจดีมากนะลูกแฮปปี้เฮ้เป็นข่าวที่น่ายินดีมากๆครับ